สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้เราจะมาสรุป โค้งสุดท้ายบนนะคะ โค้งสุดท้ายบนเราจะมาสรุป ว่า บนเราจะมี เลขอะไร เพื่อเราจะ ไม่ ผิดพลาด ลงทุนเยอะนะคะ เราก็จะมีแนวทางเลข สูตรไม่น่าลงทุนมาด้วย นะคะ ใครคิดว่า ชอบก็จับไปไม่ชอบก็ อันนั้นนะ เค เอฟ ซี ดับสิบหน่วยบน ก็เข้ามาหลายงวดเพิ่งจะหลุดไปงวดที่แล้วนะคะ เอฟ ซี งวดนี้ก็จะดับห้า นะคะ มาดูคำเตือนก่อนก่อนจะดูนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำในทางการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งกฎหมายท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะ เอฟ ซี ขอโทษขยับกล้องหน่อย นะคะ เพราะว่า ต้องเอากล้องลงจากนิดหนึ่ง เราก็มาดู คำเตือนแล้วแล้วก็มาดูนี้เลยนะคะ เลขเราเชื่อหน้าไม่น่าลงทุนของเราเราก็จะเอาเลขไม่น่าลงทุนของเราเนี่ย มาตัดออก สอง หลักร้อยนะคะ เอฟ ซี เข้าได้แต่หน่วยสิบ ก็มีโอกาสหลุดนะคะแต่นี่ก็ ไม่ติดร้อยสิบหน่วยก็ไม่ติดนะคะ อ่านี่ก็ไม่ติด ก็ถือว่า เขาก็มีความแม่นยำอยู่ นะคะ อ่ามีความแม่นยำอยู่ คือ ยังไม่หลุดนะคะ ยังไม่หลุดนะคะอืม อืม คือเป็นเลขไม่น่าลงทุนข้างบน สูตรนี้ก็เหมือนกัน อ่า นะคะ ดับบนล่าง แต่ว่า อ่า ควรจะเน้นล่างมากกว่าบนนะคะ อ่าสูตรนี้ก็เน้นล่างมากกว่าบนได้ อ่าล่างหก ไม่รู้จะรอบนี้จะหลุดจะหลุดไหมเพราะว่าดังมากที่เราเลขเราก็เข้า มาหกเหมือนกัน อันนี้ก็ ดับสิบบนนะคะอันนี้ก็ ผ่านมาทุกงวด นะคะ ดับสิบแต่ไปหน่วยได้นะคะ เอฟ ซี ไปหน่วยได้ให้ดับสิบ แต่เราก็ไปหน่วยได้นะคะดับสิบ ก็คือหก อันนี้ก็ ดับร้อย คือหลักร้อยเนี่ยคือจะไม่มานะคะ อ่าหลักร้อยเขาจะไม่มา เนี่ยร้อยเขาจะไม่มา ไม่ติดร้อยนะคะ ร้อยคือจะไม่มีเลขเจ็ดนะคะ เอฟ ซี งวดที่แล้วก็ให้สามงวดก่อนก็เจ็ดงวดนี้จะเป็นเลขเจ็ด เราก็จะไม่ ตั้งหลักร้อยไว้เลขเจ็ดนะคะ อันนี้อันนี้ ดับล่างนะคะ ดับล่าง และเลขติดหลักก็ อ่า น่า ระวังหน่อยก็คือ ลงทุนน้อยหน่อยนะคะ เอฟ ซี อืม เราบอกไม่น่าลงทุนแล้วก็ลงทุนน้อยหน่อย เราก็จะเอาสูตรที่เรา มา เอฟ ซี ก็เห็นนะคะ อ่า สูตรของเราก็มี เลขหลายชุดที่เรามา อันนี้เป็นครบบนงวดที่แล้วครบสามตัวก็มี ปกติเราจะจับตรงนี้ได้นะคะครบบน อ่า เนี่ย เข้า สองหกเข้าล่างด้วยนะคะมันเป็น อ่าครบ ได้ทั้งบนล่างนะคะ คือมันติดได้ทั้งบนล่างในสี่ สี่ตัวเนี้ย สี่ตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นตัวหลัก อ่ะเราก็จะมาชม อ่าที่เราสรุปมาแล้วแต่ละ สูตรแต่ละสูตรที่เราคัดมา ใส่ เราก็จะมานำมา ใส่ตรงนี้แหละค่ะ ใส่ตรงที่เลขเราเนี่ย ศูนย์หนึ่งสองแล้วก็ศูนย์หนึ่งสองมาลงนี้ ศูนย์หนึ่งสองก็มีแล้วนะคะ อ่าชนกัน ชนกันก็สองตัวนะคะ อ่า ชนสองสูตร อันนี้ก็เจ็ดแปดหกแล้วก็มามาใส่ตรงนี้ อ่า ตรงไหนล่ะเจ็ดแปดหกแล้วก็มีเจ็ดแปดหกตรงนี้นี่ แล้วก็ตรงนี้แล้วก็สูตรมาแล้วมาใส่ อ่า ตรงไหนที่ไม่มั่นใจแล้วก็ไม่ใส่ไม่ใส่นะคะ อ่าสูตรนี้ก็ อืม สองสามสี่ หลุดครั้งหนึ่งนะคะเราก็มาใส่ตรงนี้ อ่า อ่านี่ตรงนี้ตรงนี้สองสามสี่ก็ใส่ตรงนี้ อ่า ถ้าเราจะไล่เรียงให้หมดทุก สูตรเราก็คงจะ เวลาไม่พอนะคะ เอฟ ซี เราก็จะ คัดออกมาเลย เพียงแค่ให้ดูเป็นคร่าวๆไปก่อน เราก็จะคัดเป็นศูนย์ออกมานะคะ เอฟ ซี ศูนย์นี้เรามีกี่แต้มหนึ่งสองนะคะ อ่า เราจะดูสาม สี่ ห้า หกเจ็ด แปดเก้า เก้าแต้มนะคะ เอฟ ซี อ่า เราก็จะเคลื่อนไปเลยเป็นเก้าแต้มนะคะ แล้วก็ใช้หนึ่งหนึ่งมีกี่แต้มหนึ่ง นะคะสองสาม สามนะคะ สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแต้ม แปดแต้มนะคะ สี่ แปดแต้ม อ่า สอง สองติด ติดหลักร้อยได้นะคะ เราก็จะเอาไว้แค่หลักร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดแต้มเหมือนกัน อ่า แปดแต้ม สาม สามก็จะมีกี่แต้ม แถวนี้ไม่มีเลย แถวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแต้ม เจ็ดแต้มก็คือตรงนี้นะคะ สี่ สี่มีเท่าไหร่ อ่า สี่ สี่แทบไม่มีเลยครับ สี่ อ่า มีหนึ่ง สี่มีหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม ห้ามีเท่าไหร่ อ่า ห้าก็หนึ่ง อ่า นะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแต้ม สิบแต้ม หกมีเท่าไหร่ หนึ่ง นะคะ สอง สาม สี่ ห้า ห้าแต้ม ยังมองเห็นคร่าวๆแล้วใช่ไหม เอฟ ซี ว่าไหนที่เด่นมากที่สุด เจ็ด เจ็ดมีเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบแต้มนะคะ แปดมีเท่าไหร่ แปดก็หนึ่ง สอง สองแล้วมีสาม มีสี่ มีห้า มีหก มีเจ็ด มีแปด มีเก้า มีสิบเหมือนกันนี่ สิบแต้ม เลขทำไมมาเท่ากันหมดเลย อ่า เก้ามีเท่าไหร่ เก้าก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดแต้ม ทั้งหมดเลขที่เราเห็นมาแล้วนะคะ เอฟ ซี เด่นที่สุดก็คือเก้า นะคะ อ่า เด่นที่สุดคือเด่นรองก็เจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปดกับห้า เจ็ดแปดห้า อ่า นอกนั้นก็ลองเยอะนะคะ แต่ถ้าจะไม่จับเยอะนะคะ อ่ะมาชมกันเลย เวลาเดินเยอะแล้วนะคะ มาเลยนะคะมาชมกัน หนึ่งหกพยหกแปด วิ่งบน เก้า นะคะเก้านะคะ เอฟ ซี เก้านะคะ ประกบลอง ประกบ แล้วก็จะเอาตัวประกบนี้นะคะ เอฟ ซี ที่มีเนี่ยห้าเจ็ดแปด อ่าเอาตัวเด่นนะคะ ห้าเจ็ดแปด แปดนี่คือ อ่า คงไม่มาอีกแล้วน้องเก้านะคะ เก้าแปดนะคะ เอฟ ซี แล้วลองอีกลองอีกระดับหนึ่งก็มี อ่าสามนะคะ มีสองมีหนึ่ง มีศูนย์นะคะ เราก็จะเอาแต้มอีกแต้มหนึ่งก็คือแต้ม อ่า สองคือไม่เอาแล้วคือตัดไปแล้วนะคะก็คือ อ่า หนึ่งกับศูนย์นะคะ เอฟ ซี เอาหนึ่งกับศูนย์ หนึ่งกับศูนย์ เราก็จะ ใช้แปดตัวนี้ หนึ่งกับศูนย์ นะคะ หลักสิบของเราก็คือตัวนี้หลักหน่วยของเราก็คือ อ่าสิบหน่วยก็คือเก้ากับหนึ่ง ตัวนี้ก็คือตัวเด่นของเราก็คืออ่าเลข อ่าแปดกับ หลักสิบของเราแปดกับเก้านะคะหลัก แปดกับเก้านะคะ เอฟ ซี เราจะเน้นแปดกับเก้า เราก็เน้นเก้า เน้นเก้านะคะ ลอง เพราะเราจะไม่ประกบคู่กันอยู่แล้ว จับคู่ แล้วก็จะใช้ เลขที่ ติดดับ ตัวไหนเราก็จะเอาไว้หลักหน่วยนะคะ หลักสิบไม่มาด้วยกันเลขไม่มาด้วยกันก็คือจะไม่เอา อ่าดับสิบก็หนึ่งแปดสองแล้วก็ไปไว้หน่วยนะคะ เอฟ ซี ดับหน่วยก็หนึ่งหกแปดสองห้านะคะ อ่าแปดสองห้าก็จะเป็น อ่า ถ้าดับหน่วยแล้วก็ อ่าเราก็จะใช้ห้าไม่มีก็จะใช้เป็นห้าเก้าแทน นะคะ อ่า ห้าเก้าแทนนะคะเพราะหน่วยไม่มี อ่าแล้วก็จะใช้ อ่า ห้าแปดนะคะ ออกแปดดับหน่วยไปแล้วห้าเจ็ดนะคะ เอฟ ซี เราใช้ห้าเจ็ดแทน เพราะไม่มีไม่มีเจ็ดเจ็ดยังไม่ดับเลยสองหลักนะคะ เราจะกลับได้นะคะ เอฟ ซี ถ้ากลับก็กลับได้นะคะ อ่าเราก็จะใช้เลข ตัวเด่น ก็คือ ห้าเก้าห้าเจ็ด อ่า เราก็จะไม่ทิ้ง เลขห้าก็คือเราจะเอาเลขห้าไว้หน่อยนะคะ อ่าเลขไม่มาด้วยกันก็คือตัวนี้อ่าศูนย์ไม่มีดับทั้งหน่วยทั้งสิบ เราก็จะใช้เป็น อ่า อ่า เจ็ดเก้าไม่มีเจ็ดเก้านะคะเจ็ดเก้า นะคะ เอฟ ซี แล้วก็ อ่า เจ็ดเก้าเสร็จแล้วเราก็จะใช้ อ่า ห้า แปดมันดับทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะ เอฟ ซี ดับทั้งหลักสิบหลักหน่วยเลยเราเน้นเก้าตัวเดียว อ่าอีกตัวหนึ่งนะคะ เอฟ ซี หนึ่งหลักสิบหลักหน่วยไม่มีศูนย์ ศูนย์ เราก็ไม่รู้ว่ามันศูนย์มันจะอยู่ได้ ก็เป็น อ่า เก้าศูนย์ก็แล้วกันนะคะ แล้ว แล้วก็จะจับสามตัว สอง นะคะสองเจ็ดสองห้าเก้า สองห้าเก้า นะคะ เอฟ ซี เราใช้สองแทนนะคะ อ่า ศูนย์ดับหลักร้อยเราก็จะใช้ อ่า สองเจ็ดเก้า นะคะเป็นนั้นเป็นตัวรอง ก็ถ้าใครอยากจะนั่นก็ให้เป็นหลักร้อยเป็นร้อยก็เป็นเลขสองก็แล้วกันนะคะ เอฟ ซี ลอง แคป ไปดู อ่านะคะ ถูกใจก็จัดขัดใจก็ผ่านนะคะ เป็นแนวทางให้แค่นี้ นะคะ อ่า สรุปโค้งสุดท้าย ลงให้ สิบสามพยหกแปด ดูให้รวย เจ็ดแปดเก้า เล่นได้กินค่าขนมได้ถ้ามาถ้าไม่มาก็เด่นตัวเดียวก็หาตัวมาจับได้นะคะ เอฟ ซี เพราะเราเด่นอยู่แล้วก็คือ เด่นเก้าเด่น เก้า นะคะ เอฟ ซี อ่าแล้วแต่ เอฟ ซี จะไปจับกับตัวไหนได้ นะคะ อาจจะมาตรงไหนก็ได้ อ่าโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้าย บน อ่ะแคปเลยค่ะแคปเลย อ่า แคปเลย นะคะ เราสรุปให้แล้ว ถูกใจก็จัดขัดใจก็ผ่านนะคะอ่ะ แคปนะคะ แคปไว้ดู เป็นแนวทาง อืม เพราะว่า เลข อ่า เราสรุปตามสูตรเอาสูตรแม่นๆมาสรุปบางทีมันก็อ่าเอาตัวเด่นตัวเดียวนะคะ เอฟ ซี สวัสดีนะคะขอให้หมานกันทุกคน อ่า